ชาวมิถุนนะคะในช่วงครึ่งหลังสิงหาคมนะดวงดาวขยับนะคะแต่ก็ยังหนุนนำเรื่องของโชคลาภเรื่องของโอกาสอยู่นะคะจะส่งผลเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์บุตรบริวารอย่างไรบ้างนะคะไปฟังรายละเอียดได้ในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เกิด15มิถุนายนถึง14กรกฎาคมฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะรวมทั้งผู้ที่ลัคนาราศีมิถุนกดติดตามไว้ได้เลยนะคะถ้าคุณชอบฟังเรื่องการพยากรณ์ดวงรายเดือนนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับในช่วงครึ่งหลังสิงหาคมนะคะดาวอาทิตย์นะในช่วงที่ผ่านมานะคะเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนการเงินนะก็ส่งผลให้ชาวมิถุนเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการเงินเยอะการหมุนเงินนะเงินเข้าเยอะเงินออกเยอะนะเรื่องภาระค่าใช้จ่ายเรื่องเงินเข้าก็มากนะเงินออกภาระต่างๆที่ต้องจัดแจงก็เยอะนะคะดาวอาทิตย์เนี่ยเดินหน้าต่อนะคะเข้าสู่ภพสหัชชะนะคะในวันที่17นะเป็นต้นไปนะคะดาวอาทิตย์ณตำแหน่งนี้นะคะเป็นเกษตราธิบดีนะคะเรียกว่าไปอยู่ในเรือนของตัวเองนะก็คือมีความมั่นคงนั่นเองนะคะแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับภพสุภะนะเนื่องจากเล็งไปนะคะดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนเรื่องของพี่น้องเพื่อนฝูงแวดวง connection นะเมื่อมีความเป็นเกษตรนะคะหมายถึงคุณอาจจะ มีเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นการรวมกลุ่มรวมทีมการจัดตั้งต่างๆนะคะเรื่องการเข้าสู่สมาคมเรื่องของการทำงานกับคนหมู่มากนะเรียกว่ามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนอื่นๆค่อนข้างมากนะคะความเป็นเกษตราธิบดีของดาวอาทิตย์นะก็ส่งผลให้คุณเนี่ยมักได้รับเกียรตินะคะมักได้รับการชื่นชมในเรื่องของผลงานนะคะเรื่องของเครดิตผลงานนะต่างๆที่คุณทำในอดีตนะอาจส่งผลทำให้คุณเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้านะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขยับขยายการบอกต่อนะคะเรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะถ้าเกี่ยวข้องกับคนอื่นนะคะเรื่องของพี่น้องเพื่อนฝูงอาจจะมาเกี่ยวข้องกับการงานมากหน่อยเช่นเกี่ยวข้องกับญาตินะคะเรื่องของเครือญาติมาสนับสนุนทางการงานของเรานะคะมีโอกาสนะคะได้เกี่ยวข้องกับคนมียศมีตำแหน่งมีศักดิ์นะคะเรียกว่าอาจจะเกี่ยวข้องทางการงานนะมีเรื่องของการที่จะต้องไป ผูกสัมพันธ์กันก็ได้นะรู้จักคนที่มี power ต่างๆนะก็อาจจะมาสนับสนุนเรื่องทางการงานของเรานะคะบางท่านนะโดดเด่นเรื่องของการเดินทางก็ได้นะเรื่องของการต่างประเทศนะคะเรื่องของการขยับขยายต่อยอดทางการงานก็ค่อนข้างโดดเด่นนะคะสำหรับดาวอาทิตย์นะจะเป็นดาวที่เดินหลักเดือนนะคะซึ่งการเป็นเกษตราธิบดีก็กินระยะเวลาประมาณ1เดือนนะถือว่าเป็น1เดือนที่ชาวมิถุนนะคะถ้ามีเรื่องการขยับขยายทางการงานการบอกต่อเรื่องของการแนะนำเนี่ยถือว่าโดดเด่นนะคะ สำหรับดาวศุกร์นะคะยังคงอยู่ในเรือนการเงินนะดาวศุกร์ตรงนี้นะคะเป็นราชาโชคต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะคะดังนั้นเรื่องของดาวศุกร์เป็นตัวแทนเรื่องของปุตตะและวินาศเมื่อมาอยู่ในเรือนการเงินนะคะถือว่าเกี่ยวข้องกับทีมด้วยนะไม่ว่าคุณจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากแล้วนะการทำงานของคุณอาจจะต้อง อาศัยบริวารนะคะหรือคุณไปเกี่ยวข้องกับบุตรหลานก็ได้นะก็ซึ่งเกี่ยวข้องมันนำพาการเงินมานะคะหรือไม่ก็ คุณต้องใช้เงินไปกับเรื่องบุตรหลานบริวารก็ได้นะคะสำหรับความเป็นราชาโชคนะมันก็ส่งผลให้คุณมักมีเรื่องของโอกาสเรื่องของการเงินเนี่ยเข้ามาโดยไม่คาดคิดนะคะเรื่องของโปรเจกต์โครงการใหม่ๆที่มาให้เรารับผิดชอบนะคะมาเป็นโชคเป็นลาภนะคะรวมทั้งเรื่องของการมีโชคจากการลงทุนนะบางช่วงบางจังหวะสามารถทำกำไรได้มากนะคะบางช่วงบางจังหวะมีโชคลาภในเรื่องของ บุตรบริวารได้นะช่วยเหลือเกื้อกูลได้ในบางจังหวะนะคะสำหรับดาวศุกร์ตรงนี้นะคะก็เล็งไปกับดาวเสาร์นะซึ่งเป็นเกษตรอยู่ในภพมรณะอยู่แล้วนะคะสำหรับดาวเสาร์คู่นี้เนี่ยเป็นคู่เสี้ยนศัตรูทำให้เรื่องของการเงินเนี่ย มีเข้านะคะมีโชคด้วยนะแต่เรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการ ได้อะไรไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้มาปุ๊บมีค่าใช้จ่ายปั๊บนะคะเรื่องของ ภาระดูแลนะเรื่องของการซ่อมแซมบำรุงก็อาจจะมีเข้ามานะเรียกว่าตัดทอนโชคลาภออกไปบ้างนะคะ ดาวพระเกตนะเดือนนี้นะคะก็มากระตุ้นภพมรณะด้วยนะภพมรณะกระตุ้นได้ทั้งเรื่อง เงินเข้าและเงินออกนะคะ มีโชคมีลาภทางการเงินนะคะเข้ามาจากเรื่องของมรณะได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่างประเทศนะคะเรื่องของการเดินทางนะคะเรื่องของเงินที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์มรดกของคุณนะไม่ว่ารถเก่าบ้านเก่าสินทรัพย์เก่านะคะใครที่ หยิบจับวิ่งเต้นอยู่ช่วงนี้มีโอกาสนะถ้าเราบอกต่อไปในทางเพื่อนฝูงแวดวงนะคะเรื่องของการได้เงินจาก ทรัพย์สมบัติสินทรัพย์เดิมนะคะ มีโชคลาภจากเรื่องของอะไรเก่าๆเดิมๆด้วยเช่นเงินเก่าเงินค้างเงินตกเบิกนะคะเรื่องของการเสียเงินด้วยเช่นกันเพราะว่าดาวพระเกตกระตุ้นเรือนมรณะอาจจะมีค่าใช้จ่ายด่วนๆเรื่องสุขภาพนะคะถึงจังหวะที่จะต้องต่ออายุต่อสัญญานะคะค่าใช้จ่ายรายปีต่างๆนะรวมทั้งเรื่องของบิลเก่าหนี้เก่าอะไรที่ค้างเก่านะคะก็อาจจะต้องเข้าไปจัดแจงแก้ไขนะคะอย่างไรก็ดีนะคะดาวพระเกตกระตุ้นเรือนมรณะคุณก็อาจจะมีโชคลาภจากเรื่องของ ผลิตภัณฑ์สินค้าหรือแวดวงนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความเจ็บป่วยนะเรื่องความเป็นความตายนะคะเรื่องของ โชคลาภจากความเสียหายก็ได้นะอาจจะเป็นตัวเลขหรือเป็นเรื่องผลประโยชน์เรื่องการเงินก็ได้นะคะณช่วงเวลานี้นะคะมีโชคลาภทางหมู่พวกสังคมแล้วนะก็ยังมีโชคลาภจากเรื่องของดาวอังคารด้วยนะคะดาวอังคารนะช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะเป็นราชาโชคและประอยู่ในภพวินาศนะก็ถือว่าส่งเสริมให้ชาวมิถุนเนี่ย มีโชคลาภเข้ามาแบบบางครั้งอะไรที่เราคาดไม่ถึงก็มีเข้ามาโดยที่ไม่ได้วางแผนไว้นะโชคลาภทางการเงินโชคลาภทางโอกาสนะโดยเฉพาะเรื่องของการงานนะคะสำหรับดาวการงานเดือนนี้นะคะคือดาวพฤหัสนะมีการเดินวิปริตนะคะร่วมกับดาวเสาร์ก็เดินวิปริตด้วยนะคือเดินองศาลดลงนะคะทำให้เรื่องการงานเรื่องของคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญามีแนวโน้มว่านะถ้าในแง่มุมที่ดีก็คือคุณจะได้กลับไปพบคู่ค้าเก่าๆการงานเก่าๆเดิมๆนะหมุนเวียนกลับมาให้ทำนะคะหรือคุณเข้าไปสู่แวดวงอะไรที่คุ้นเคยแบบเดิมๆก็ได้นะคะนอกจากนี้นะคะอาจจะได้พบผู้สนับสนุนแบบเดิมนะก็คือคนที่เคยสนับสนุนกันเมื่อก่อนเมื่อปีที่แล้วนะเมื่อตอนนู้นนะย้อนกลับมาให้ได้พบปะเจอกันนะคะเรื่องการงานนะอาจจะ ทำงานเก่าก็คืองานในแวดวงเดิมความสามารถเดิมหรืออาจจะหมายถึงงานที่แก้ไขหรือรื้อออกมาทำใหม่ก็ได้นะคะณช่วงเวลานี้ถ้างานของคุณเป็นลักษณะเนี่ยทำย้อนหลังหรือว่า กลับไปทำอะไรที่คุ้นเคยเก่าๆเดิมๆช่วงนี้ถือว่าดีนะคะแต่ถ้าเกิดต้องการความก้าวหน้างานโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเนี่ย ถือว่านะคะก็จะมีลักษณะการดำเนินไปแบบช้าๆหน่อยนะคะซึ่งดาวพฤหัสจะเดินวิปริตไปจนถึงประมาณเดือนธันวาคมนะคะสำหรับภาพรวมของชาวมิถุนเนี่ยเดือนนี้นะคะถือว่าดีนะมากกว่าไม่ดีนะคะเรื่องของการงานการเงินต่างๆนะคะมีความโฟลว์มีเรื่องของความไหลลื่นมากขึ้นนะคะ ดาวประจำตัวก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งด้วยนะคะณเดือนนี้ที่เป็นทั้งเกษตราธิบดีและเป็นทั้งมหาอุดอยู่ในเรือนพันธุก็ส่งผลให้ เรื่องของความรับผิดชอบในส่วนของครอบครัวมั่นคงแข็งแรงนะคะเรื่องภาระต่างๆที่รับผิดชอบสามารถรับผิดชอบได้ดีนะคะรวมทั้งดาวประจำตัวก็คือตัวตนของเราเมื่อเป็นเกษตรและเป็นมหาอุดนะคุณก็พบปะผู้คนเยอะมีเรื่องของ สติปัญญาพละกำลังการแก้ไขปัญหาที่มีประสิทธิภาพนะเนื่องจากสมองมันก็แจ่มใสนะคะเรื่องของตัวตนของเราก็ค่อนข้างดีนะคะไหวพริบปฏิภาณการแก้ปัญหานะก็มาเต็มนะคะเพราะว่าดาวของตัวเรามีกำลังสูงนะคะการเจรจาติดต่องานปิดจบต่างๆนะแนะนำว่านะคะณช่วงเวลานี้นะถ้าจบเร็วได้ดีที่สุดนะคะเรื่องของการตกลงเซ็นสัญญายื่นเรื่องต่างๆนะคะก็ทำให้เสร็จสิ้นก่อนสัปดาห์สุดท้ายปลายเดือนนะก็ถือว่าได้ประโยชน์จากดาวพุธตรงนี้อยู่นะคะเพราะดาวพุธเนี่ยจะเข้าสู่ช่วงวิถีการโคจรที่วิปริตอีกนะในช่วงเดือนหน้านะต้นเดือนหน้านะคะก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ย มีความล่าช้าหนืดหน่วงนั้นใครที่ อยู่ในช่วงของการพูดคุยการเจรจาถ้าเกิดเราดึงเรื่องไปก็อาจจะมีเรื่องของระยะเวลาที่ยืดนานออกไปกว่าที่คิดนะคะ ระมัดระวังนะคะสอดส่องรายได้รายรับนะถ้าเราใช้คนอื่นดูแลเรื่องทางการเงินผลประโยชน์นะก็สุ่มตรวจสอบดูบ้างนะคะรวมทั้งระมัดระวังเรื่องประเด็นทางความรู้สึกเรื่องความนึกคิดทัศนคติอะไรไม่ตรงกันเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารคนใกล้ตัวนะคะ สำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะสำหรับคนมีครอบครัวนะคะเดือนนี้ดาวประจำตัวของเราไปอยู่ในเรือนพันธุนะคะก็ค่อนข้างมีความเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะแต่ก็เกี่ยวไปในทางดีมีความแน่นแฟ้นมีความมั่นคงนะคะหรือมีความเกี่ยวข้องกันนะซึ่งก็ส่งผลดีในเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์ด้วยนะคะรวมทั้งบุตรหลานบริวารคู่ครองเนี่ยก็ถือว่าหนุนนำช่วยเหลือดีนะคะบุตรหลานเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องภาระรับผิดชอบดูแลแต่ในขณะเดียวกันเดือนนี้นะคะพึ่งพาบุตรหลานได้พอสมควรนะคะคนโสดนะคะณช่วงนี้นะดาวศุกร์นะคะมีความเป็นราชาโชคในเรือนการเงินคุณอาจจะพบคนที่มาเกื้อหนุนในเรื่องผลประโยชน์การเงินนะมีโชคมีลาภในเรื่องของของกินของใช้ของสวยงามของสะสมที่คุณอยากได้นะคะ รวมทั้งอาจจะมีโชคลาภจากคนอายุน้อยรอบตัวนะรุ่นเด็กรุ่นน้องนะคะ พบคนที่มีบุคลิกเป็นเด็กๆนะนำพาโชคลาภทางการเงินมาสู่เรานะคะสำหรับเรื่องของสุขภาพนะคะณช่วงเวลานี้นะดาวประจำตัวเราค่อนข้างดีนะคนที่มีโรคประจำตัวมันอาจจะมีแวบๆกลับมาได้นะเรื่องของ การเกี่ยวข้องกับกระดูกเส้นนะปวดหัวเข่าปวดขาปวดแขนอะไรเงี้ยนะก็อาจจะวนเวียนกลับมาในจุดเดิมนะคะ เรื่องของ ความเครียดความวิตกกังวลส่วนหนึ่งก็อาจจะมีได้บ้างบางช่วงนะที่ ต้องแก้ไขปัญหานะคะ รวมถึงนะระมัดระวังเรื่องอาการแบบปุบปับฉับพลันพวกแพ้นะคะ พวกแพ้อากาศแพ้อาหารนะหรือแพ้อะไรก็ไม่รู้นะเกิดขึ้นฉับพลันแล้วก็เดี๋ยวหายไปเองนะคะสำหรับชาวมิถุนนะคะนะช่วงนี้นะใครที่โดดเด่นนะเฮงปังเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ถือว่าพื้นดวงดีวาสนาดีนะคะ คุณมีแต้มบุญเก่าเยอะอย่าลืมทำบุญสะสมเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ จะได้ดีคงทนดียาวนานนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังรู้สึกว่าอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะมีความเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องการงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตอยู่นะคะ ก็ถือว่านะเป็นกำลังใจให้นะค่อยๆขยับไปนะคะ รวมทั้งอย่าลืมนะระหว่างทางที่เราเดินไปนะสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ สร้างทานบารมีนะหรือคุณจะสะดวกเรื่องของสวดมนต์การปฏิบัติภาวนานะก็ล้วนเป็นบุญกุศลที่เสริมหนุนดวงของคุณนะคะ ให้สูงขึ้นได้นะคะ สำหรับในปีหน้านะคะ เมื่อดาวพฤหัสย้ายครั้งถัดไปนะชาวมิถุนเนี่ยจะได้รับโชคดีจากดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชคในภพลาภผลนะคะ ถือว่านะเป็นช่วงจังหวะก่อนที่จะถึงเวลานั้นนะคุณควรสะสมบุญบารมีนะคะ เพื่อเวลาที่ดวงคุณขึ้นนะมันก็จะขึ้นอย่างเต็มที่นะคะ มีโชคลาภทางการงานคนอุปถัมภ์ก็จะเกิดขึ้นนะอย่างที่ใครมาฉุดคุณไว้ไม่อยู่นะเนื่องด้วยกุศลที่คุณทำไว้เองนะคะสำหรับชาวมิถุนนะคะที่มีจิตใจเมตตากรุณานะคะ ชอบทำบุญชอบบริจาคนะคะ มีตัวช่วยดีๆในเรื่องของการทำบุญนะเรื่องการให้ทานการเสริมดวงนะคะ จากผู้สนับสนุนของเรามาฝากนะคะ ซึ่งณช่วงเวลานี้นะคะ มีแจกวอลเปเปอร์ที่เอาไว้ใส่ในโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้เข้าฟังคลิปนี้นะคะ แล้วก็ FC ช่อง hora59 นะคะ สามารถสั่งซื้อผ้าดิบบริจาคในราคา 55 บาทนะจากเดิม 59 นะคะ วิธีการก็คือแอดไลน์ @boon59 นะคะ ต้องมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ มีทั้งแบบส่งไปบ้านก็ได้นะ ไปบริจาคเองนะคะ หรือว่าไม่สะดวกนะ ก็มีบริการส่งต่อมูลนิธิให้นะ โดยหมุนเวียนเปลี่ยนมูลนิธิไปเรื่อยๆนะคะ ตาม แต่ว่ามูลนิธิไหนต้องการนะคะ โดยเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ไว้ใช้สำหรับห่อร่างผู้เสียชีวิตนะ ซึ่งใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเท่ากับว่าคุณทำไปเนี่ยมันได้ประโยชน์นะ มันได้ใช้งานนะคะ และพิเศษนะคะสำหรับตอนนี้นะจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนะคะ ก็มีวอลเปเปอร์มงคลให้นะคะ ถ้าซื้อ 4 ผืนนะหรือคุณไปรวบรวมมาได้ 4 ผืน ก็ส่งวอลเปเปอร์ให้นะคะ เป็นวอลเปเปอร์มงคลนะคะ รูปองค์ท้าวเวสสุวรรณออกแบบพิเศษมานะคะ เพื่อกระตุ้นเรื่องโชคลาภนะคะ เงินทองทรัพย์สมบัตินะคะ มีหลายสีนะคะ ให้เลือกตามอัธยาศัยนะคะ เท่ากับว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอยู่ในประเทศนะคะ หรือรับฟังจากต่างประเทศนะคะ ก็สามารถที่จะเสริมดวงนะทำบุญด้วยวิธีไม่ยากนะคะ ได้ทั้งเรื่องของพลังบุญนะคะ ได้ทั้งเรื่องของการเสริมดวงนะ รวมทั้งมีภาพสิริมงคลไปใส่โทรศัพท์ของคุณนะที่ใช้ในเรื่องการค้าขายการเจรจาติดต่อต่างๆนะคะ หรือใครนะคะจะเก็บไว้บูชาส่วนตัวก็ทำได้นะคะ รวมทั้งนะคะผู้ที่ซื้อไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ถ้าคุณซื้อเกิน 4 ผืนนะคะ สามารถทักแอดมินนะคะ แล้วก็แจ้งว่าขอรับวอลเปเปอร์ย้อนหลังได้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆการสนับสนุนจากชาวมิถุนทุกท่านเลยนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่กับเนื้อหาดวงนะคะ ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ